มาเชียร์ทีมชาติครับผม มาให้กำลังใจน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ครับผม ก็สัญญาก็ยังอยู่อีกสามปีอะครับ ก็คงต้องอยู่ต่อ ก็คงอยู่ชัวร์ครับผม ผมว่าปีหน้าผลงานของชัยนาทน่าจะดีกว่าปีนี้นะ ผมว่าเพราะว่าบทเรียนของปีที่แล้วเราเรามีมาแล้ว ก็น่าจะดีดีมากครับปีหน้าผมผมมั่นใจครับ ในตัวผมเองผมตั้งเป้าไว้ ยี่สิบ ประตูขึ้นครับ ปีหน้าผมเอาจริงแล้วครับ เพราะว่า ก็ปีนี้ปีปีนี้ปีที่ผ่านมามันเหมือนว่าห่างห่างไทยลีกไปนาน ห่างไปปีสองปี แล้วก็กลับมาปีที่แล้วแล้วผมรู้ว่านักเตะของแต่ละทีมแต่ละทีมมันเป็นยังไง ก็ปีนี้ก็ผมว่าผมมั่นใจมากเพราะบทเรียนของปีที่แล้วผม สภาพร่างกายยังตอนนี้ <laughs> ก็หยุดพักผ่อนอยู่ครับ ก็น่าจะฟิตกลับมาทันตอน pre-season ครับ ก็แฟนๆที่ตามเชียร์ชัยนาทของปีที่ผ่านมา ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะกองเชียร์ที่เข้ามาดูเราเกือบทุกๆนัด ผมว่า happy ดีครับ แล้วก็ขอให้ตามมาเชียร์กันใหม่ ให้เยอะให้มากขึ้นกว่าเดิม ผมรับประกันว่าปีหน้าชัยนาทจะดีกว่าปีนี้ครับผม